สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz นะครับ กับ Pokemon ShoutNote The Series นะครับผมแหมตั้งชื่อได้เบียวดีจริงๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นซีรีส์คลิปโปเกมอนนะครับที่พูดถึงเนื้อหา Pokemon Battle VGC นะครับในเชิงของการพากย์การแข่งขันนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามว่าเราจะพากย์ยังไงได้บ้างนะครับผมในช่วงระหว่าง turn ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับที่แบบว่าโปเกมอนยืนแอคท่ารอกันนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปได้หลายแบบนะเพราะว่ามันสามารถ มีสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะตามมาเนี่ยคือหลากหลายมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราลองมาแยกย่อย breakdown ดูนะแบบเอาเฉพาะเรื่องต่างๆไปนะครับเราก็อาจจะแบบว่าจดจำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมาใช้ในสำหรับการพากย์ครั้งต่อๆไปได้ดีขึ้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนร่างเทราสตัลในเชิงของการป้องกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนร่างเทราสตัลนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาแบบเหตุผลใหญ่ๆเลยนะหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับก็คือแบบ Offensive โจมตีนะครับเราเปลี่ยนร่างแล้วจะปิด เค โอ ตัวนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ Defensive แบบป้องกันนะครับเปลี่ยนเพื่อป้องกันท่าอะไรจากตัวอะไรนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าในสนามนะครับมีคู่โปเกมอนนะที่แบบว่าสามารถกดดันกันได้ถึงขั้นที่ว่ามีโอกาสที่จะ เค โอ นะครับโปเกมอนที่โดนกดดันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนร่างเทราสตัลนะครับเพราะงั้นเนี่ยตอนระหว่าง turn เนี่ยเราก็สามารถที่จะพากไปได้เลยนะครับว่าเออโปเกมอนตัวนี้เนี่ย โดนกดดันนะสามารถเปลี่ยนร่างเทราสตัลได้นะครับผมเพื่อป้องกันนะครับเพราะว่ามันก็คือการพากย์ที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างในเกมของคลิปที่แล้วมาแล้วกันนะในสนามเนี่ยก็จะมีเป้าเจี้ยนฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวฟ้าคะนองคลั่งฝั่งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่า interaction ระหว่างสองตัวนี้นะครับจริงๆมันก็มีหลากหลายแบบนะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นใครด้วยนะครับผมเลือดเหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นเกิดขึ้นไหมอย่างเช่น Tailwind หรือว่า Trick Room นะครับที่เป็น Speed Control นั่นเองนะครับแต่ว่าเอาแบบง่ายๆสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะก็คือ เริ่มเกมมา turn แรกนะครับทั้งสองตัวเลือดเต็มนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือฝั่งเป้าเจี้ยนนะครับผมที่มี speed เยอะกว่านะครับ จะได้เปรียบตัวฟ้าคะนองคลั่งที่เป็นประเภทมังกรแล้วก็ไฟฟ้านะครับมังกรเนี่ยมันจะแพ้น้ำแข็งนั่นเองนะครับผมอ่าคือโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยยังไงมันก็จะมีแบบว่าแพ้ทางท่าของโปเกมอนบางตัวตัวอื่นๆใน meta อยู่แล้วนะครับอย่างฟ้าคะนองคลั่งเนี่ยอ่าที่ต้องระวังก็จะมีน้ำแข็งนะครับ fairy แล้วก็ดินนะครับอ่าอย่างน้ำแข็งเนี่ยก็เราระบุเป็นตัวตัวเลยก็ได้นะจะได้จำง่ายขึ้นนะครับผมในการพากย์นะครับก็คือ Raging Bolt เนี่ยน้ำแข็งเนี่ยควรจะระวังอ่าอย่างบัตเด็กขี่ม้าขาวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป้าเจี้ยนนั่นเองนะครับอ่าและเป้าเจี้ยนเนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงมากนะครับผมอ่าด้วยท่า Icicle Crash นะครับหรือว่าท่า Ice Spinner แล้วก็เสริมพลังจาก Ability Sword of Ruin ด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับก็คือเป้าเจี้ยนใช้ท่าโจมตีน้ำแข็งนะครับอ่าอย่าง Icicle Crash นะครับใส่ตัวฟ้าคะนองคลั่งนะครับแล้วเป้าเจี้ยนตีแรงมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่าฟ้าคะนองคลั่ง โดนไปนะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะ เค โอ ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บิวของทั้งสองฝั่งอีกทีหนึ่งนะว่าลง อี วี มายังไงนะครับ แต่ว่าต่อให้ไม่ เค โอ นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือดลดลงถึงขีดแดงนะครับเราก็บอกไปว่า เอ้ย กดดันมีสิทธิ์ เค โอ นะ ต่อให้ไม่ เค โอ ก็น่าจะเจ็บหนักมากนะครับ อะไรประมาณนี้ทีนี้ฝั่งที่โดนกดดันเนี่ยก็จะมีตัวเลือกหลายแบบนะครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนตัวนะครับ หรือว่าให้เพื่อนช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือการเปลี่ยนร่างเทราสตอลนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันท่าที่โจมตีมาแต่เดิมเนี่ยแพ้ทางแบบ super effective นะครับ กลายเป็นไม่แพ้ทางนะครับ เพื่อให้รับ damage ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะงั้นคู่ระหว่างเป้าเจี้ยนแล้วก็ Raging Bolt ฟ้าคะนองคลั่งนะครับ เราก็จะสามารถพากประมาณนี้ได้ว่า เอ้ย ฟ้าคะนองคลั่ง Raging Bolt นะ ตอนนี้เนี่ยโดนเป้าเจี้ยนกดดันอยู่ด้วยท่าโจมตีน้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนท่า Icicle Crash ไปนะครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะโดน เค โอ ได้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่ เค โอ เนี่ยก็น่าจะโดนแบบเจ็บหนักมากๆถึงเลือดขีดแดงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวฟ้าคะนองคลั่งเนี่ยก็ควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการให้โกทิรุเซลนะครับเพื่อนข้างๆช่วย Fake Out นะครับหรือว่าเปลี่ยนตัวออกไปก่อนนะครับหรือว่าอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนร่างเทราสตอลได้นะครับ เพราะว่าตัวฟ้าคะนองคลั่งเนี่ยมี Tera Type เป็นประเภทไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนร่างเป็นไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็จะโดนท่าน้ำแข็งจากเป้าเจี้ยนเนี่ยเบาลงนั่นเองนะครับผมก็น่าจะแนวๆนี้นะสำหรับสิ่งที่เราสามารถพากได้นะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับเราไปดูในเกมการแข่งขันของคลิปนี้กันเลยนะครับ เอาล่ะก็สำหรับแมตช์ที่จะมาดูแล้วก็
Yeah, and a accomplishment. We'll start with Giacomo.
พากกันในครั้งนี้นะครับจะ
Uh, the top thirty-two in the Turin Special Event twenty twenty, Volcoma Regional top thirty-two there as well, a top sixteen at the Lille Special Event
เป็นการแข่งขันที่โบโลญญานะ ครับโปเกมอนโบโลญญา Special Event นะ ครับ ก็เป็น Day ทูนะ Swiss Round รอบที่ สิบสองนะครับระหว่าง เจียโคโมโบ
in two thousand nineteen, and a Treviso Special Event top sixteen finish as well.
โบเลนตานะครับกับ จิวเซปปี้อา ราริโอนะครับนะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดต้อง
So Giacomo
ขออภัยนะครับก็เป็น
really familiar with this sort of level and stage of the tournament.
เป็นชื่ออิตาลีเนาะ
Well, seems to be very experienced, yeah.
มาดู Day ทู กันบ้างนะ ครับผม
uh, playing for multiple years.
อ่า ก็คือจะต้อง
Uh, Giuseppe seems to be uh, somewhat newer at the last achievement going back to two thousand twenty-two, uh, but still top sixteen in the special events and uh, top thirty-two in Bochum as well.
ผ่านจาก Day วันมาก่อนนะครับ อ่า Day วันเนี่ยโดยส่วนมากก็คือจะ เป็น Swiss Round ที่มีทั้งหมดเก้า รอบนะครับก็จะต้อง ชนะ เจ็ดขึ้นไปนะครับผมถึงจะ
Still very, very notable accomplishments.
ผ่านไปสู่
Yeah, and like you said yesterday,
อ่า Day ทูนั่นเองนะครับ
this is the event where you can make get and get and achieve more of those accomplishments.
เดี๋ยวมาดู ทีมของทั้งสองฝั่งนะครับเริ่มที่
These players are actually doing it now, which is always exciting to see.
ฝั่งเจียโค โมนะก็จะเป็น ทีมลูนาล่านะ ครับแล้วก็มีเป้าเจี้ยนไคริว
Yeah, and there we go. There's the Lunala. It's going to be the Meteor Beam with the Power Herb set uh, that we do see to increase your special attack by that uh, crucial stage without the need for a Calm Mind, and also threatening Pokemon like Incineroar with a one-hit knockout that would normally be able to resist it so well.
วูลาโอส น้ำนะครับกอริลันดาแล้วก็เมตามอน นะครับผม ลูนาล่าเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่เล่นสาย Meteor Beam กับ Power Herb นะครับทำให้ถ้า Meteor Beam เนี่ย ชาร์จ แล้วก็ได้ Special Attack บวก
Yeah, and uh, I think the big thing on this team really that stands out to me more than anything else is that Ditto that we've got
หนึ่งแล้วก็โจมตีใน turn นั้นได้ทันทีนะ ครับก็ใช้ กดดัน กาโอกา เอ็น ได้ดี
Yeah.
there with the safety goggles.
นะครับผม แล้วก็จะมี combo ที่
Yeah, not Choice Scarf.
เน้นเป็น
Not Choice Scarf at all, and uh, a really interesting option because it's obviously to
physical นะอย่างเป้าเจี้ยน Sword of Ruin นะครับผม combo กับ
get around the rage powders that you potentially see that could really disrupt some of the flow of
ท่า physical ของ ไคริวนะครับผมกอริลัน ดาแล้วก็ตัววูลาโอสนะ ครับ
these big hitters like the Lunala,
ทำให้โจมตีได้รุนแรงขึ้นนะครับจาก
um,
การเจาะ
and things like Amoonguss that could put you to sleep if you do Terastallize into something that's uh, a bit susceptible to that move.
defense ของตัว เป้าเจี้ยนนะครับแล้วก็มีเมตามอนนะ ต้องบอกว่าเป็นตัว ที่ ใช้งานกัน แบบว่าเยอะขึ้น
Yeah, yeah, we do commonly see Choice Scarf on the Ditto because obviously you don't want to opt into any speed ties.
มากๆนะครับผมในยุค ของ format เทพใหญ่นะครับ เหตุผลก็คือถ้าเกิดว่า
You will if you put a copy of Pokemon without a Choice Scarf.
เรา สามารถที่จะ
So a really, really nice
เปลี่ยน ร่าง Copy เป็นตัวเทพใหญ่ได้
uh, innovation that we see on the Ditto.
เนี่ยเราก็จะมี เทพ ใหญ่ในทีมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ
And then we have Giuseppe's team here.
ครับ ฝั่งของจิวเซปปี้นะครับจะเป็นทีมไคโอก้านะแล้วก็มีอามาโจนะครับกาโอกาเอ็นเกสากระพือนะครับผมไอรอนจาวกิลิสนะหรือว่าคอเหล็กนะครับแล้วก็วูลาโอสธาตุน้ำนะครับผมก็เป็นไคโอก้าที่เป็น Assault Vest นะครับทำให้การรับมือท่าโจมตีฝั่ง Special เนี่ยยิ่งอึดขึ้นไปอีกนะครับจากเดิมที่ Special Defense เยอะอยู่แล้วนะครับก็อาจจะรับมือในส่วนของลูนาร่าได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะมีอามาโจนะที่จะมาป้องกัน ท่า Priority นะครับผมจากตัว กอเรียนด้าของฝั่งเจียโคโมนะก็คือท่า Fake Out หรือว่า Grassy Glide นะครับผมด้วยอาบิควิลลี่มาเจสตี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มีท่าโจมตีน้ำแข็งด้วยนะอย่าง Triple Axel นะครับแล้วก็ combo กับการใช้ Tera Type ประเภทน้ำแข็งนะครับทำให้ท่า Triple Axel เนี่ย แรงขึ้นนะครับผมก็เอาไว้ใช้ตีอย่างไคริวก็ได้เหมือนกันนะที่แพ้น้ำแข็งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือคอเหล็กนะครับผมไอรอนจาวกิลิสนะก็จะเป็นตัวที่มา combo กับ ฝนของไคโอก้าได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่า จะเป็นตัวที่ติดท่าเฮอริเคนมานะครับแล้วก็เป็นตัวประเภทบินก็ใช้เฮอริเคนได้แรงนะครับแล้วก็พออยู่ในฝนเนี่ยจะทำให้ท่าเฮอริเคนมีความแม่นยำที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มาเป็นตัว support นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ Tailwind เพิ่ม speed นะครับหรือว่าท่า Snarl นะครับที่ใช้กดดันฝั่งลูนาร่าได้ดีนะเพราะว่าคือมันเป็นท่าหมู่นะแล้วก็ จริงๆฝั่งเจียโคโมก็ไม่มีอะไรที่มาดึงการโจมตีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะสำหรับตัวไอรอนจาวกิลิสนะครับสำหรับฝั่งเจียโคโมนะครับผมผมว่าน่าจะลำบากนะสำหรับทีมฝั่งลูนาร่านะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไอรอนจาวกิลิสน่าจะแบบว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับทั้งการเปิด Tailwind แล้วก็การใช้ท่า Snarl กดดันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าฝั่งของ เจียโกโมเนี่ยก็จะมี ตัวน้ำแข็งไว้โจมตีนะอย่างเป้าเจี้ยนนะครับผมเกมที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ ก็จะเป็นเป้าเจี้ยนแล้วก็ลูนาร่านะครับจากฝั่งเจียโคโมนะฝั่งจิวเซปปี้นะครับจะเป็นไคโอก้าแล้วก็ไอรอนจาวกิลิสนะครับผมมาทั้งจาวกิลิสแล้วก็ทั้งเป้าเจี้ยนนะครับคอเหล็กใช่ไหมชื่อคอเหล็กนะฮะ <laughs> โอเคฝั่งคอเหล็กเนี่ยก็จะสามารถ set up อย่างการใช้ Tailwind ได้นะครับผมดูหรือว่ากดดันฝั่งลูนาร่านะครับ ด้วยท่า Snarl นะครับส่วนฝั่งของ เป้าเจี้ยนเนี่ยก็ต้องพยายามเล็งเก็บในส่วนของเจ้ากิลิสให้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีไคโอก้าอีกใช่ไหมที่เออสามารถใช้ท่า Water Spout ได้อย่างรุนแรงนะครับผมถ้าเกิดว่ามาเป็น combo Tailwind บวก Water Spout เนี่ยก็ถือว่าลำบากเหมือนกันนะครับเป้าเจี้ยนเนี่ยก็เลือกตีได้แค่เป้าเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนเปิด speed ก่อนเนี่ยก็ ก็มีตัวเลือกอย่างท่า Sucker Punch นะครับที่โจมตีได้ก่อนนะเผื่อจะลด damage ของท่า Water Spout ได้นะครับเป็น Protect จากฝั่งเป้าเจี้ยนนะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดด้วย Snarl จากคอเหล็กนะครับ เปาเจียน Protect ไว้นะครับแล้วก็โจมตีโดนในฝั่งของลูนาล่านะครับ Shadow Shield ลดไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมจากเดิมที่มันตีแบบ คูณสี่นะครับเป็น Icy Wind สวนกลับมาจากฝั่งลูนาล่านะครับแบบนี้ก็ลด speed ทั้งฝั่ง เจ้ากิลิสคอเล็กนะครับแล้วก็ไคโอก้านะยังไม่มี Tailwind นะเปิดสนามาก่อนนะครับแล้วก็ไคโอก้าตามด้วย Water Spout นะครับ Shadow Shield ถูกทำลายไปแล้วนะครับแบบนี้ทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับโอ้ลดไปเยอะมากนะครับแต่ก็ยังไม่ เค โอ นะครับโอ้โหเลือดเหลือสามหน่วยนะครับสำหรับตัวลูนาล่านะครับผม โอ้เรียกได้ว่าเปิดมาทางทางฝั่งของจิวเซปปี้นี่คือโอ้ได้เปรียบเลยนะครับคือเทพใหญ่เนี่ยคือเลือดลดลงไปแบบไม่เหลือแล้วนะครับ โอ้ต้องบอกว่ารับมือยากเหมือนกันนะมาทั้งสนาวทั้งท่าโจมตีของไคโอก้านะครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คือมาช่วย Icy Wind ไว้นะครับแต่ว่ายังไงก็เปิด Tailwind ได้อยู่ดีใช่ไหมแล้วก็ฝั่งจิวเซปปี้เนี่ยแค่เปลี่ยนตัวออกนะครับก็ reset การลดลด speed ได้เรียบได้อย่างง่ายดายนะครับก็ลูนาล่าส่งออกไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นกอริลันด้านะครับผมลงสนามมานะครับก็เป็นตัวที่ได้เปรียบไคโอก้านะจากการใช้ท่า Grassy Glide นะครับผม เอาล่ะการเปลี่ยนร่างเทรัสตอมาแล้วนะครับก็จะเป็นจากฝั่งของคอเล็กนะครับผมเป็นเทราประเภทน้ำนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะโดนธาตุน้ำแข็งจากเป้าเจี้ยนนะถ้าเกิดตีใส่คอเหล็กนะครับเบาลงนั่นเองนะครับจากที่ตีคูณสองนะครับ Icicle Crash นะครับไปที่คอเหล็กนะที่เปลี่ยนร่างเป็นประเภทน้ำเรียบร้อยนะครับแบบนี้ก็รับได้แบบสบายๆนะครับ Tailwind นะครับจากฝั่งคอเหล็กนะครับเพิ่ม speed ได้กับฝั่งจิวเซปปี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วย Water Spout นะครับแบบเลือดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ในฝนด้วยนะเป้าเจียนเนี่ยเลือดลดลงไปถึง Focus Sash นะครับแล้วก็กอริลด้าก็ถือว่ารับ damage ได้ค่อนข้างโอเคนะครับเนื่องจากว่าติดไอเทม Assault Vest นะครับแล้วก็ต้านทานการโจมตีน้ำด้วยนะครับผม โอ้ถือว่า หยุดยากมากๆนะแล้วถ้าเกิดว่า กอริลด้าเนี่ยพยายามใช้อย่าง Grassy Glide เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะมีตัวอามาโจหรือว่าซารีน่านะครับอยู่ด้านหลังนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะส่งลงมานะเพราะว่าก็มี speed แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดโดนท่า priority เปิดก่อนเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยอามาโจเนี่ย น่าจะถูกส่งลงมานะครับผมเพื่อป้องกัน ไคโอก้าโดนโจมตีก่อนนะครับ มาดูกันว่าฝั่งเจียวโคโมจะทำอย่างไรนะครับผมโอ้โห คอเหล็กแล้วก็ไคโอก้านะ โอ้ combo นี้ดีมากเลย ไหนจะมีเฮอริเคนด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นฝั่งไคโอก้าที่เปลี่ยนออกนะโอเคตอนแรกผมนึกว่าจะมาแทนเจ้ากิลิสแล้วก็ให้ไคโอก้าตีต่อนะครับแต่ว่าเปลี่ยนไคโอก้าออกก็โอเคเหมือนกันนะครับแล้วก็ป้องกัน Sucker Punch ไว้ได้นะครับจากควิลลี่มาเจสตี้นะครับแล้วก็เฮอริเคนนะครับผมจากฝั่งคอเหล็กนะ เค โอ ในส่วนของกอริลันด้าไปเลยนะครับอ่า เออให้คอเหล็กยืนตี
Yeah, very nicely done there for Giuseppe. If that had been the Sucker Punch, that would have probably been enough to pick up the knockout on that Iron Jugulis or do
ต่อก็โอเคนะ เพราะเปลี่ยนร่าง เทราน้ำไปแล้วนะครับ ผมกันเป้าเจียนได้ ใช่ไหมแล้วก็
add some significant damage to the opposing Kyogre.
กันท่า Priority ได้นะครับแล้วก็ท่า
Icicle Crash wouldn't have done it into the Iron Jugulis anymore.
Hurricane เนี่ยก็คือ
We saw how much damage it took
อ่ามันโจมตี ชนะทาง ตัว
uh, from the Icicle Crash thanks to that Terastallization.
กอริลันด้านะแล้วก็เมื่อกี้ เค โอไปเลย
And as well, it's now landed on the field because it's now a pure Water type and lost its flying type.
นะครับผมแอสซาเวสก็ต้านไม่ ไหวนะเป็นท่าโจมตี
It's actually recovered a little bit back above half thanks to that grassy terrain that the Rillaboom set.
บิน แล้วก็เป้าเดี่ยว ที่แบบว่า base power มัน เยอะมากๆนะครับ
And now the Lunala came back in.
อ่าแล้วก็ลูนาล่า
It's at three H P.
นะครับผมถูก ส่งลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Both Pokemon are in the red. They're going to be in range of any attack that Giuseppe would want to go for.
โหยากมาก
The Tailwind's activate, activated.
<laughs> ต้องบอกว่า
The Iron Jugulis is definitely still the fastest Pokemon on the field.
เออดู แล้วค่อนข้างจะเสียเปรียบนะสำหรับ
I wouldn't be surprised if the Serena is built to be able to outspeed both the Lunala and the Chien-Pao as well.
ทีมลูนาล่าของเจียโคโมนะ ครับ
We are seeing a protect from that Chien-Pao, just prolonging its stay on the field, recovering a little bit as well as that protect from the Lunala.
อ่าเป้า เจียนก็ Protect ต่อไปนะ ครับ ลูนาล่า ก็ Protect เหมือนกันนะครับก็ยื้อ turn ไปก่อนนะ
Just want to scout out,
เพื่อให้ Tailwind มัน
see what Giuseppe's Pokemon lock into.
หมดเร็วๆนะ ครับ
It is that Hurricane
ก็ยัง Hurricane มาอย่าง
that will be fired into that Chien-Pao, taking advantage of the Tailwind, not doing any damage this turn, and that Serena going for that triple axel, which is into the protect on the Lunala.
ต่อเนื่องนะครับผมไปที่ Protect ของเป้าเจียนนะครับแล้วก็อามาโจก็จะเป็น Triple Axel นะ ครับผมตีใส่ ตัวลูนาล่านะครับ
So a bit of a dead. The big thing is the recovery that Giuseppe probably more than Giacomo is going to be able to take advantage of here, but
ตอนนี้ Tailwind ก็น่าจะเหลืออีก หนึ่ง turn นะครับ แล้วจะไปป้องกันได้ ยังไงใช่ไหมคือ แบบถ้า
still, same situation going into this next turn.
Priority ก็ใช้
The Tailwind's still active, you can see, for one more turn.
ไม่ได้นะครับ เออ
So
แล้ว Protect ก็ใช้ไปแล้วใน
Giacomo either has to let these two go down and rely on that Urshifu that's in the back to come in and try and clean up the four Pokemon.
turn ที่แล้ว นะครับแบบนี้เนี่ยก็ไม่ น่าจะรอดจากการ โดน Double เค โอ นะ
Not looking good in this situation.
No, it's not, and that's probably why
ตอนแรก ผมดูแบบว่า เอ้ย
it did end up failing there, trying to get the Chien-Pao out of that Tailwind, but no, the Hurricane is able to connect with the Chien-Pao, pick up the K O there very nice and easily.
เออดู ทีมเทพ ใหญ่ของทั้งสองตัว เนี่ยคือ ไม่เคย แบบว่าได้ เห็นมากนักนะ
The Serena should be able to outspeed this Lunala in the last turn of Tailwind as well.
ครับก็คือ ผมจะเลือกแมตช์ที่น่าสนใจแล้ว ก็แบบว่าเป็นตัวที่
It is going to be the triple axel with the shaky accuracy.
เออยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
It does connect, but needs a second one as well, and also connects with that second triple axel, taking care of the Lunala very nicely, bringing Giacomo down to his final Pokemon.
จะได้ แบบว่าเอา มา พากย์ให้มัน หลากหลายนะครับ แต่ แบบดูเกม แรกเนี่ยรู้สึกว่า โอ้โห เสียเปรียบ มากเลยอะสำหรับฝั่ง ลูนาล่านะครับ
Uh, probably not going to be able to pull a one v four comeback here.
โอเค เรียกได้ ว่าคอเหล็กนะครับผมโอ้โห
No, as good as that Rapid Strike Urshifu is, the rain does stop, the Tailwind stops as well, but you've got to think that the task is just going to be too much for this Urshifu to deal with.
ทำเกมได้ดีมากนะ ครับ แล้วก็มีอามา โจนะมาช่วยอีกนะครับผมในการ บล็อกท่า Priority นะ ครับ คือแบบ แทบ จะสมบูรณ์แบบ นะครับในการ ป้องกันทุกอย่างที่
But what a job that Giuseppe's done,
เจียโคโมส่งลง มานะครับผม โอ้ทั้งแบบว่าทั้งลิงทั้งเป้า
as we do see that forfeit locked in, locked in, and Giuseppe taking game one of this set.
เจียนเนี่ยคือทำอะไร ไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้เนี่ยโอ้โหต้องคิดหนักแล้วนะ ครับผมสำหรับทีม
Yeah, that was a very, very straightforward I'll click Tailwind and then just go on the offense there, uh,
ของฝั่งเจียโค โมนะครับ ที่
Yeah.
it seems. Uh, it was
ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ
the, the Kyogre was allowed to full power, but
แบบนี้จะ เลือกส่ง อะไรมาแก้เกมหรือ
effectively full power Water Spouts uh, into the opponent.
เปล่านะครับ เพราะ ว่าก็มีทีเด็ดอยู่ใช่ ไหมอย่างตัวเมตา
Like if you had gone for maybe not Icy Wind and Moongeist Beam or Meteor Beam, that would have reduced the Kyogre's damage output significantly as well.
มอนนะครับ ผมคิด ว่า เมตา มอนน่าจะเป็นตัวที่จะ ได้ได้ ถูกส่งลงมาในเกมที่
You'd have been able to get a Meteor Beam into that Iron Jugulis on the first plus one Meteor Beam is going to be enough to be able to pick up the knockout.
สองนะเพราะว่าแบบ คือตัวเลือก อื่นมันค่อนข้างเสีย เปรียบนะผมว่าเออ
And it didn't, well, I guess it snarled as well, so maybe that
คือวู ลาโอสก็โดน ท่าเฮอริเคนใช่ไหมแล้ว
Did snarl, yeah.
so that would have actually been pretty close, because then it would have been back to a neutral Meteor Beam, still super effective, but then it would depend on how you're running your Iron Jugulis.
ก็ ตัวไคดิวเนี่ย คือไคดิว มันก็ พอกัน น้ำได้นะ ครับแต่ว่ามันก็จะโดน
Yeah.
Like, if you're going supportive, maybe you go a lot more bulky, but then at the same time,
อามา โจนะ ครับผมท่า Triple Axel เนี่ยตีชนะทาง อยู่ดีนะครับ
Hurricane can do a lot of damage.
แล้วก็
You invest a lot in your special attack as well.
ถ้า Extreme Speed เนี่ยก็ตี
So it'd been close if the Iron Jugulis would have been able to be
ก่อนไม่ได้ด้วย นะครับผมว่าน่าจะต้อง เป็นเมตามอนแล้วแหละ
uh, K O'd by the combination of those attacks.
นะแล้วก็ ไป
Yeah, and you think As well in that situation, the Chien-Pao, you can understand why Giacomo protected that Chien-Pao in that situation.
ลุ้นเอาแบบว่าในเกมนะครับผม พลิกตาม สถานการณ์นะครับ ว่าเอ้ย
Not wanting to lose it so quickly, but you've got to think, would it have been more worthwhile to get that Sucker Punch damage onto the Kyogre to reduce the power of that Water Spout?
เมตา มอนเนี่ยจะ ลง สนามมาแล้วก็ Abi Imposter นะ ครับ ทำงานแล้ว ก็ก๊อปเป็นตัวอะไรนะครับ ผมถ้าเกิดว่าได้ก๊อปไคโอกาเนี่ยก็
So your Lunala's not taking as much damage in that situation.
ไม่แย่นะเออก็คืออย่างน้อยก็ได้ทำ damage นะครับผมแบบอัด Water Spout ใส่นะครับอะไรแบบนี้นะ
Try, like you say, get that Meteor Beam off and at least try in particular
คือส่งเป้า เจี้ยนลงมาเนี่ยก็
um, and earn for itself after it Terastallized for the rest of that game.
เจอเจ้ากิลิส ธาตุน้ำใช่ป่ะ
I think Giacomo's got a big task on his hand.
ไค ดิว Extreme Speed
You feel like something like the Rillaboom plays a huge part in that, mm-hmm.
หรือ ว่าจะเป็นลิง
but we didn't see the Ditto in that game.
กาซี่กาย
Maybe that's something that, you know, you can...
Fake Out เนี่ยก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าโดน
Uh,
Queenly Majesty ของอามาโจบล็อกไว้นะครับ
there's an old saying, you fight fire with fire. I think uh, in this case, fight water with water.
วูลาโอส น้ำก็
Maybe try and get
ไม่ได้อัด ไคโอกา
that Ditto
หรือว่าอามาโจหรือว่าคอเล็ก
to copy the Kyogre. It is gonna be difficult, I think, in a lot of ways, because you look at what the positioning of the Lunala in that game one, and you think,
เข้าอีก นะครับคอเล็กที่ เปลี่ยนร่างเป็นน้ำนะครับโอ้ โหเรียกได้ว่า ลำบากทุกทางเลยนะครับ อ่า
well, you're in a good position to go for that Meteor Beam. You probably want to keep the Lunala on the field.
ก็อาจจะ พยายามให้ ตัว คอเล็กหรือ ว่าโปเกมอนทางฝั่งของจิวเซปปี้เนี่ย
You don't want to switch it out to the Ditto in this situation.
เปลี่ยนร่างไปก่อนนะ
But I think if you can weave yourself around a situation where you've got Fake Out active on the field, where you do and have the ability to shut at least one thing down and maybe
ครับ แล้วก็ อาจจะ ลองแบบว่า แก้ เกมอีกทีหนึ่งนะ ครับ อาจจะเป็น ส่งเมตามอนลงมาก่อนอะไร
force in that Serena in that situation.
แบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะ ครับว่า
Yeah, yeah, I, th I think the Ditto could be quite a nice adjustment here.
จะแก้เกมยังไง นะฮะ
It seems
หรือว่าเกมนี้จะแบบว่าแบบ
do somewhat counter each other.
ว่าขาดกว่าที่คิดว่า
Like the Iron Jugulis, if you catch that with your Ditto, it's not a Choice Scarf one. It would be, it would have been a bit awkward to
อ่าผมไม่สามารถ ดูได้นะครับ ผมว่า เกมที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะมี
go for something like a Choice Scarf Tailwind,
ระดับความ
but this Ditto is not going to be Choice Scarf. It's going to be able to change the move.
สนุกตื่นเต้นขนาดไหน นะครับอะไร
So if you catch the Iron Jugulis, you can set Tailwind.
แบบนี้ใช่ไหมคือบางทีเนี่ย
If you catch the Kyogre, you've got a second Restricted.
เออ ทีมที่เรา
If you catch the Serena, then you can threaten down the Kyogre even more, even if you lose your Rillaboom in that case.
แบบว่าเลือกลงสนาม ลงเอ่อ หมายถึงเลือก เข้าทัวร์ นาเมนต์มาเนี่ยมันก็เป็นทีมที่ดีนะ
Uh, so yeah, but
ครับ แต่ว่า มันก็อาจจะเจอบางทีมที่แบบว่าแพ้
yeah, it seems like there's going to be a switch up here.
ทางจริงๆ
And not leading with the Iron Jugulis and Kyogre, it's going to be the Urshifu and the Serena.
อะไรแบบนี้ ใช่ไหม
And there it is. There's, there's, there's the Dragonite and Chien-Pao, the combination that we haven't seen for quite a while now.
มาก็เป็นไคดิวแล้วก็เป้าเจี้ยนนะ ครับผมทางฝั่งของ เจี ยโคโมนะ
Yeah, and it, and normally you would say a very good combination to come out very offensive, coming out the gates and being able to do huge damage very quickly.
แก้เกมมาเน้นแบบว่า อัด ท่าโจมตี เดี่ยวสาย physical ไปเลยนะครับส่วนฝั่งของจิวเซปปี้เนี่ยจะเป็น
But in this situation, you can see that Serena
วูลา โอสแล้วก็อามาโจนะครับผมก็มีเปลี่ยน lead เหมือนกันนะ
on Giuseppe's side of the field, and it has got that Queenly Majesty. It's gonna prevent any of those from that Dragonite.
ครับ ฝั่งของ ไคดิวเนี่ยจะไม่
No boost from that Sword, Swords of Justice
สามารถเปิดด้วย e-speed ได้นะครับผมที่เป็นท่า
from that Chien-Pao. So a really awkward position because that Urshifu is pressuring big damage
priority นะเพราะ ว่าโดน Queenly Majesty บล็อกไว้นะครับแต่ก็จะมีตัวเลือก อย่าง
into that Urshifu.
Idle Ace นะครับ
Yeah, and you, well, you need to Terastallize at least into the water type to get that extra damage to K O Chien-Pao through its Focus Sash.
ผมที่ตีชนะ ทางอามาโจ นะครับหรือว่าจะ เป็นแบบว่า Outrage ก็ได้นะครับที่เป็นท่า
There's no Helping Hand available on the Serena, so committing your Tera this early just to take care of the Chien-Pao might be necessary.
มังกรที่ แรงมากๆนะ ครับผมน่าจะ สามารถเค โอ ทุกตัวได้นะครับ ด้วยพ ลัง เสริมจาก
And you've got the threat of the triple axel into the Dragonite, so
Ability Sword of Ruin นะครับผม
depend on the, the speed training of both of these Pokemon, whether the Serena will be able to outspeed and get a triple axel off, but at the same time, Dragonite could just Terastallize into its normal typing that it so loves to do.
เป็น เป้าเจี้ยนเปลี่ยนตัวออก ไปนะ ครับอ่า แบบ นี้ไม่มี Sword of Ruin นะแต่ว่า
Yeah, that's very true. And I think if you do go for that Terastallization, then it does take away
เอ่อ Choice Band Outrage เนี่ยก็น่าจะ แบบจุกๆนะครับผม เดี๋ยวมา
the threat of that triple axel.
ดูกันว่าจะได้ตีหรือ
Well, we are starting this turn with a Terastallization, and it will be onto the Urshifu on Giuseppe's side of the field, going for that Water Tera type from the Urshifu.
เปล่าแล้วก็ เคโอ ไหมนะฮะ ก็จะ เป็นวูลาโอสที่ถูก ส่งลงมาแทนเป้าเจี้ยนนะ ครับผม แล้วก็การ เปลี่ยนร่างเทราส ตัลนะครับจากฝั่ง
Going to boost those Surging Strikes for the next few turns while it is sticking around on the field.
ชิวเซปปี้นะ ครับผมเป็นวูลาโอสเป็นประเภท น้ำนะครับ
Of course, you can't ignore the threat in that Dragonite as we see the Surging Strikes.
แบบนี้เนี่ย เป้าเจี้ยนที่ ถูกเปลี่ยนออกไปเป็น
The most important thing about that Terastallization, though,
วูลาโอสเนี่ยก็ จะมารับท่าโจมตี
Jamie, is it takes away that flying type weakness that the Dragonite has access to.
Searching Strike Strike ได้เป็นอย่าง ดีนะครับต้องเปลี่ยนออกไป ก่อนเพราะว่า
Yeah, and the Serena here could be threatening a triple axel into the Dragonite as well.
วูลาโอส เนี่ยเป็น Choice Scarf นะครับฝั่งจิวเซปปี้นะครับก็ต้องแบบว่า
There was no Terastallization there. It was a good switch in for the, the Rapid Strike Urshifu, taking just under half there.
ระวังไว้ save เป้าเจี้ยนไว้ก่อน นะครับผม
The speed Training on both these Dragonite and Serena is going to be so important.
อ่า ส่วน
And it's Serena that moves first, but the triple axel not going into the Dragonite here, catching the switch in of the Urshifu, and I only hit one time as well with that shaky accuracy on each of the checks.
อามาโจ ได้ตีก่อนนะครับแล้วก็ Triple Axel ไปที่ตำแหน่ง เป้าเจี้ยนนะ ครับผมอ้าว แล้ววูลาโอสก็มารับ ไว้นะครับโอ้ไม่ ตีไคริวนะ
And there is the outrage, but it's
แบบนี้เนี่ย Outrage
Oh.
not enough.
โดนลง ตำแหน่งอามาโจนะ
The Chien-Pao switched out and lost the Sword of Ruin boost to the Dragonite, and the Serena was bulky enough to be able to take that Choice Banded Outrage.
ครับแต่ยัง รอดอยู่นะครับผมเลือดถึงขีดแดงแล้ว ก็ กิน Sitrus Berry นะครับเพิ่มเลือดขึ้นมานะครับ
Yeah, that is a huge survival from Serena, showing how well it's been trained by Giuseppe, able to take one more attack.
อ่าคือ Outrage เนี่ยเป็นท่าที่ แรงมากนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่ จะ ล็อกเป้า ได้นะครับโอ้
And now
โหเมื่อกี้ถ้าเกิดอา
the nice switch in from Giacomo to kind of soak up that Surging Strikes, but it doesn't really change the situation that Dragonite is now going to be still threatened,
มาโจเล็ง ใส่ไคริวนี่ ก็ น่าจะจบเหเหมือน กันนะครับ โอ้ โหยังได้ไปต่อนะ ครับสำหรับไคริ
whether or not Giacomo goes for the Terastallization this turn to get around that triple axel, knowing that that is one of the options that the Serena has, but not wanting to contend with it, going to switch out, save it, and preserve it for later on in this game.
วของเจียโค โมนะครับ แต่ แบบนี้เนี่ยพอเหลือเลือด น้อยแล้วเนี่ย ตัววูลาโอสเนี่ย ก็สามารถ ปิดได้นะครับ เพื่อ save ไค ริวนะแต่ว่าอามาโจเปลี่ยนออกไป
Yeah, it would have been in range of U-turn from that Urshifu, or even just going for the Surging Strikes itself.
ก่อนนะครับแล้วก็ ส่งเป็นไคโอก้าลงมานะครับ
It's, it was probably out of, well, I say it was probably out of range of the opposing Rapid Strike Urshifu, but the Kyogre switched in, got the rain.
ดิโซทำงาน นะครับแล้วก็เปิด ฝนเพิ่มพลังน้ำนะ ครับ ยูเทิร์นนะ ครับผมอ่า
It would probably been in range
ไปที่ ตำแหน่งไคโอก้า นะที่ลงมาแทนอามาโจนะ
Strikes now, but it did U-turn before the Terastallized Urshifu was able to go for that Surging Strikes.
ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวออก ไปนะครับ แล้วก็ส่งมาเป็น
Just a little bit of chip into the Kyogre, but of course every bit of chip helps against that Water Spout.
กอริลันดานะครับ โอเค
Rillaboom is going to be joining the field in place of that Urshifu, still going to be a water resist, but now we're in the rain and also Terastallized, so this Surging Strikes, even into either resisted hit, should still be doing absolutely massive.
อ่าแบบนี้ไคริวน่าจะได้ตีนะอ่าส่วน ฝั่งของ จิวเซปปี้ เนี่ย ก็โดน ล็อกท่า Searching Strike ไว้นะ ครับแต่คราวนี้เนี่ยมีพ ลังเพิ่มนะจาก
And look at that, that's only the first hit of the Surging Strike.
ฝน ของไคโอก้านะครับ
This should bring the Rillaboom down below half H P.
ดอก แรก ดอกสองแล้ว ก็
Wow, that's a huge turn here, because another one of these Surging Strikes will be enough
ฮิตที่ สามนะครับ โจมตีใส่ กอริลันดาลดไปเกินครึ่ง หลอด นะครับผม
to take down a Rillaboom. Not often we see this as effect.
โอ้โห มีทั้งเทรา น้ำมีทั้ง ฝน boost อีก
You can see that the Outrage is gonna come out from the Dragonite.
นะ ครับแล้วก็ Outrage จากไคริวนะครับรอบที่สอง
It will hit into that Kyogre and be enough to pick up a knockout.
ไปที่ไคโอ ก้านะครับ แล้วก็ เคโอ
That is a huge pickup from the Dragonite.
ไคโอก้าไปเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคราวนี้มาดีมากนะครับ
Just Giacomo taking a big lead here, taking down that really important restricted from Giuseppe's side of the field.
สามารถที่จะ เค โอเทพใหญ่ ของฝั่งจิว เซปปี้ได้นะครับโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไร
Oh, and a really, really key bit there.
เลยด้วยซ้ำนะครับโอ้โห
That wasn't a confusion turn for, for Dragonite.
แก้เกมได้
It's still gonna go for the three-turn Outrage, but it's locked into Outrage.
ดีนะครับผมโดยการ ใช้ไคริว Outrage ใช่ ป่ะ
You're just gonna Outrage, and what's the Rillaboom gonna do?
คือจิวเซปปี้ เนี่ยคือ turn แรกเนี่ยไม่ตีไคริ
Now that the Serena's joined the field again, we just saw that the Rillaboom is two-hit K O'd by that Surging Strikes.
วนะครับผม แล้วปล่อยให้ไคริวเนี่ยได้ Outrage ถึงสอง รอบนะครับ เรียกได้ว่าเสียหายค่อน
Yeah, and
Well, I guess six-hit K O'd.
ข้างจะ หนักเลยนะ
It's always the debate that we have with amongst casting.
ครับ อ่ะ อามาโจถูกส่งลงมาอีกครั้งนะ
But let's go with a two-hit K O.
ครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ย
And now it's a very straightforward, well, I'll K O your Rillaboom with Surging Strikes.
กอริลันไม่มีวูลาโอส
Yes.
You can't fake me out of Grassy Glide because Serena's just joined the field.
ที่ตัวเป็นตัวที่เร็วนะ ครับ อ่ะ ก็มีลุ้น
We just saw that the Serena was able to outspeed the Dragonite on that first turn, and it's locked into his Dragon and Flying typing, so Triple Axel could be able to clean up there as well.
ว่า จะสามารถใช้ Triple Axel นะ ครับผมกดดัน ใส่ ไคริวได้นะ ครับ แต่ ว่าไค ริว
We could just see a, a double K O on this turn.
ฝั่ง เจียโคโมยังไม่ได้
Yeah, it's gonna be a real pin situation, as we are gonna see that Surging Strikes from Giuseppe's side of the field.
เปลี่ยนร่าง ใช่ไหมไม่ มีการเปลี่ยนร่างเกิด ขึ้นนะครับแล้ว ก็
It will be into that Rillaboom, and knowing the damage that we saw the previous turn,
ยัง Searching Strike ต่อนะ ครับไปที่ตำแหน่งของกอริลันดานะ ครับ แบบนี้ก็ไม่รอดนะ
it is gonna be enough. Two Surging Strikes, and the third one will take down the Rillaboom, not able to obtain any use out of those grass type attacks coming onto the field.
ที่ต้องมา ลุ้นว่า ถ้า Triple Axel นะครับ จะสามารถเค โอ ไคริวได้หรือเปล่า นะครับหรือว่าจะ โจมตีครบสาม ฮิตหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นท่าโจมตี
Now we are gonna see the Serena has it locked in with that triple axel.
สามฮิตแล้วก็ แต่ละฮิตเนี่ย มีความแม่นยำ ไม่ใช่ร้อยนะ
If it has, it's gonna be hitting super effective into the Dragonite.
ครับผม Triple Axel หนึ่งนะครับ
Oh, it might need all three.
One hit.
แล้วก็สอง
Two hits. Is it gonna get the three?
แล้วก็สามนะครับแบบนี้ก็เค
It gets the three and picks up a knockout.
โอ ในส่วน ของ ไคริวไปเลยนะครับไม่ได้
Here we go with the Serena doing good work here for Giuseppe and
ใช้ Outrage ต่อนะครับ โอ้โห ไม่เปลี่ยนร่างนะ ก็คือเลือก แล้วนะครับว่าที่จะว่าจะ
pinning in Giacomo into a really awkward position.
เก็บ
Yeah, there, there was nothing that Giacomo could do there.
เทราสตัลไว้นะครับให้ กับสองตัวที่เหลือนะ ครับก็คือเป้าเจี้ยนแล้วก็
That was good. Like, the Dragonite was pinned. If the tri all three triple axels hit, it's a K O.
วูลาโอ สนะครับมาดูกันว่า
They did, so it was.
จะ
And You don't want to switch in anything on the rain-boosted Tera Water boosted Surging Strikes uh, from Giuseppe.
อ่ะ ตัดสินใจได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ คือ เกมนี้เจียโค โมแพ้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่งั้นจะโดน
Uh, we saw that, that without the rain boost, that did just under half to the opposing Urshifu.
สองศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ใน เกม Switch Round รอบที่ สิบ สอง ไปนะครับ
So that means that with the rain boost, the Surging Strikes from the Urshifu on Giuseppe's side of the field can it hits K O.
อ่ายังยัง เหลือ เทรัส เต้าอยู่นะครับ แล้วก็เป้าเจี้ยนเนี่ย
Whichever one it Surging Strikes will K O.
ก็กดดัน
But we did see that Giacomo's Urshifu moved first with that U-turn before the Surging Strikes.
อามาโจได้นะครับ แต่ก็ ยังช้าก ว่าตัววูลาโอสนะเพราะงั้น
So maybe there's a chance for the Urshifu to be able to outspeed, but it seems like it was a speed tie here because Giuseppe's is moving first.
เนี่ย Surging Strike Boost Tera แล้วก็ในฝน ด้วยนะครับผมเป้า เจี้ยนน่าจะไม่รอดนะ
Yeah, and it is gonna be into that Chien-Pao, and two hits is all it's gonna need to take down this Pokemon here for Giuseppe.
โอ้โหดอกแรก เกินครึ่งหลอด นะครับ โอ้ยากมากจริงๆ
The big thing you would notice from Giacomo's side, it has not brought that restricted this game, which is,
ถึงแม้ว่าจะ พยายามแบบว่าใช้ Career Outrage ไป แล้วนะครับแต่ก็ ยังต้องเจอวูลา
you know, relying on the Dragonite rather than that Lunala.
โอสนะที่ แบบว่าซัดรัวๆนะครับ
We are gonna see the close combat pick up a token knockout with a critical hit yeah.
แบบไม่สนอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ Close Combat นะครับผมตามมาทีหลัง
into Giuseppe's
นะโอ้โห
Urshifu, but the damage has been done here for Giuseppe as the Serena is left unchecked.
แต่ก็เค โอ นะ ครับเออเอ้ยเมื่อกี้มัน Critical ป่ะ
Urshifu combat pick up a token knockout with a critical hit yeah.
อ๋อ Critical ด้วยนะ โอ้ถ้าเกิดว่าได้เปิดก่อนแล้วแบบว่า Critical ใส่เนี่ย
into Giuseppe's Urshifu, but the damage has been done here for Giuseppe as the Serena is left unchecked now.
ก็พอจะ comeback ได้ เหมือนกันนะอ่าแต่ว่าฝั่งของจิวเซป ปี้เนี่ยได้โจมตีก่อน
Going to be able to potentially fire off a power into this Urshifu.
นั่นเองนะครับ
Not the best of accuracy, but you've got to imagine if it does connect, it will be enough to take it down.
อ่า ถ้าแบบนี้ก็น่าจะจบ แล้วนะครับ Power Whip ไม่ โดนนะครับ
But oh,
โอ เค
the big miss there coming out from the Power Whip.
อ่าแต่ turn หน้าก็ไม่รอดอยู่ดีใช่ไหม
Yeah, you, you got the critical hit you needed.
แต่เดี๋ยวก่อน
If there's if there's something like the Iron Jugulis waiting in the back, then it's probably going to be game over.
อ่าคือ Close Combat เนี่ยน่าจะจัดการอา มาโจได้ นะครับ แต่ว่าฝั่งของ
Yeah, there it is.
จิวเซปปี้เนี่ยยังเหลืออีกตัว
There's the Iron Jugulis.
หนึ่งนะ ก็คือ
With the boost of speed, it's going to be able to outspeed this Rapid Strike Urshifu.
Iron Jugulis หรือว่า คอเหล็กนะครับ
You obviously do train your Iron Jugulis to be able to outspeed that Pokemon, uh, because it is way naturally faster as well.
อ่า ที่ Boost อ่า ด้วย Booster Energy นะครับเพิ่ม speed นะแบบนี้ ก็
We're still in the rain. Hurricane is going to be one hundred percent accurate here, so it will be just one Hurricane hit into the opposing Urshifu.
จะไวกว่า ฝั่งวูลาโอสนะครับ แล้วก็ปิด ด้วย เฮอริเคนใน ที่สุดนะครับก็เป็น
Giacomo knows it.
สองรุมหนึ่งอยู่แล้วนะ
It's going to throw in the towel, and Giuseppe is going to win this round.
คือวูลาโอสเนี่ยตี ได้แค่เป้าเดียวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของจิวเซป ปี้นะครับผมที่ชนะ
What an incredible performance from Giuseppe, convincing from start to finish, making it so difficult for Giacomo to get any sort of foothold in this game, even in that game two, resulting to not bringing that restricted Lunala,
สองศูนย์ ไปแบบ ไม่ ยาก ไม่ ต้องบอกว่าไม่ยาก เลยนะครับเพราะว่า โปเกมอน เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับผมก็คือ ฝั่ง จากิลิสใช่ป่ะ ที่สนาว
just not quite working out, and how Giuseppe managed the field was just eloquently done.
โหสนาวได้เปรียบลูนาล่าเลยนะ แล้วก็ Tailwind เพิ่ม speed ด้วย นะครับ แล้วก็บล็อก Priority ด้วยจาก
Yeah, you could you definitely see what Giacomo was going for there.
ตัวอา มาโจนะ ครับโอ้โหเป็นทีมที่ต้อง บอกว่าเป็นทีมไคโอกาที่แบบโห
Assumedly a choice band, well, I would have thought that choice band Outrage
ดีมากเลยเลยนะเนี่ย
is probably enough to be able to K O a Serena.
คือเหมือนแบบว่า
Like, Serena's got very reasonable bulk.
คือควรจะมีอามาโจนะ เพราะว่ามัน
Yeah, you saw how much it did to the
จะ
Yeah,
มันจะต้องเอา
yeah,
Kyogre as well. I
yeah.
มาบล็อก
know it was
Oh, yeah, no, it knocked out the Kyogre from, from
ท่า Grassy Glide นะครับผม
it was only after a, a
Benja, yeah.
อ่าแล้วก็
U-turn, so.
Yeah,
ถ้าเกิดว่า อยากได้
yeah, and, and assumedly you run a reasonable amount of bulk on your Stardust Kyogre as well.
Speed Control เนี่ย Iron Jugulis เนี่ยก็
Like,
Yeah.
คือ เป็นตัวคู่ combo ที่ดีนะครับ
Dragonite's, like, no slouch. It does a lot of damage, but the fact that Serena was able to, to take that attack, and also the fact that it was faster, that was very key as well, because then there was that pin of, well, I get a Rain Boosted Surging Strikes, that slot is K O'd.
เพราะว่าเป็น ตัวธาตุบิน ที่มีเฮอริเคน ด้วยใช่ไหมแล้วก็ พอ combo กับฝนในเฮอริ เคนที่แรงอยู่แล้วนะครับ ก็ ตีความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ครับ แล้วก็ท่าส นาวนะที่ ถ้าเกิด
Yeah.
Your Dragonite literally cannot do anything about this triple axel.
ว่าเจอ ทีมเทพใหญ่ที่เป็น สาย Special อย่างเงี้ย
You can't even defensively Terastallize out of it.
ก็คือมันจะ ยิ่งดีเลยนะครับสำหรับการ
So here's the triple axel, and yes, all three do connect.
ช่วยลด Special
There is the K O.
Attack
And it's so scary as well, that Urshifu in the position where it's got the rain, it's got that water terastallization, and you don't even have a safe switch in with the Rillaboom.
นะครับเพราะว่า จะทำให้ไคโอ กาเนี่ยยิ่งอึดเข้าไป อีกนะครับผมที่เป็นสาย Assault Vest ใช่ไหมแล้วก็ท่า สนาวเนี่ยมันก็กดดันได้ ดีนะครับ คือ
Yeah. You bring the Rillaboom in and it's taking sixty percent damage from that attack, which then pins you because you have that situation where normally you'd have,
มัน กดดันตัวบันเร็กขี่ม้าดำได้นะแล้ว ก็อารูนา ล่างก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับ ที่โดน สนาวแล้ว ก็ลดพลัง
okay, I can just Grassy Glide the next turn and, and pick up that Pokemon, but
โจมตีสาย Special ไป นะครับแล้วก็โดน damage แบบ คูณสี่ด้วยถ้าเกิดว่า ไม่มีในส่วน
unfortunately you can't do that because Queen Majesty's in effect with that position where you're just pincering
ของ Shadow Shield นะครับ แมตช์ที่ เลือกมาต้องบอกว่าจบ ค่อน ข้าง
uh, both your Pokemon on the opposite side of the field, making so difficult for Giacomo.
ไว นะแต่ก็โอเคนะ แบบนี้เนี่ยผลลัพธ์ของ
Um,
เวลา คลิปเนี่ยจะได้ออก
you can see the reasoning why the Dragonite was probably bought over the Lunala, because you want to take advantage of that physical threat
มาไม่ยาวเกิน ไปนะครับ อ่ะต้องบอกว่าผมไม่สามารถรับรู้ ได้นะครับว่าเกม ไหนมัน
with that Pokemon. It has
ลุ้นแค่ไหนเกมไหนเล่นกันสาม
access to Aerial Ace as well, which would have been
เกมนะครับอ่าเพราะว่าผม จะเลือกเกมที่ผม
actually probably a more preferable thing to lock into, where it had room to get the Aerial Ace off, and then
กำลังจะดู นะแต่ว่าแบบยังไม่ได้ดู นั่นเองนะครับ เอาล่ะก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะก็ได้เห็นพลังของอ่า combo core team ของไคโอก้านะครับที่มีไคโอก้าอามาโจแล้วก็ตัวคอเหล็กไอรอนจอกิลิสนะครับผมต้องบอกว่า combo กันได้ดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ